ชัยภูมิ บุกทลายร้านจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้ากลางเมือง คาดคนมีสีมีเอี่ยว เจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่สคบเข้าตรวจค้นร้านจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้ากลางเมืองจำนวนสามร้าน นายอนันต์ นาคนิยม ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ ได้สั่งการให้ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ประจำจังหวัดชัยภูมิ เจ้าหน้าที่ตำรวจ สนธิกำลังรวม ห้าสิบ นาย บุกเข้าตรวจค้นร้านค้า เปิดจำหน่ายขายบุหรี่ไฟฟ้าจำนวน สาม ร้าน ที่เปิดจำหน่ายในบริเวณถนนราชพฤกษ์ และถนนข้าวสวย ใจกลางเมืองชัยภูมิ ที่เปิดขายโดยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย โดยก่อนหน้านี้เคยถูกตรวจค้นและจับกุมมาแล้ว แต่ยังกลับมาเปิดได้อีกครั้ง เพียงแต่ย้ายสถานที่จำหน่ายเท่านั้น ซึ่งสังคมได้ตั้งข้อสังเกตว่าน่าจะมีกลุ่มบุคคลที่มีสีคอยหนุนหลังอยู่ ก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะเดินทางเข้ามาถึง แหล่งข่าวได้แอบบันทึกภาพ พบว่ามีทั้งเยาวชนและผู้ใหญ่ เปิดประตูเข้าออกภายในร้านตลอดทั้งวัน ซึ่งจากการสังเกตจากภาพถ่ายคาดว่าเยาวชนน่าจะอายุไม่เกิน สิบแปด ปีก็เข้ามาใช้บริการด้วย อย่างไรก็ตามในการเข้าร่วมการจับกุมครั้งนี้สามารถจับกุมร้านค้าได้ ในจำนวนร้านค้าจากกลุ่มผู้กระทำความผิดได้จำนวนสี่ราย โดยทั้งสี่ราย ได้การรับสารภาพว่าเป็นผู้จำหน่าย โดยเปิดร้านจำหน่ายมาแล้วประมาณ สอง เดือน เจ้าหน้าที่ได้นำตัวผู้กระทำผิดและของกลาง มาทำการตรวจนับที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ จากการตรวจนับพบว่าทั้งสองร้านมีจำนวนกว่า ห้าพัน ชิ้น เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งข้อหาห้ามขายหรือให้บริการสินค้า บารากู บารากูไฟฟ้าหรือบุหรี่ไฟฟ้า หรือ ยาบารากู น้ำยาสำหรับเติมบารากูไฟฟ้า หรือบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน หกแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ นายพรศักดิ์ จงไกลจักร ป้องกันจังหวัดชัยภูมิได้กล่าวว่า วันนี้ได้รับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ ให้เข้าดำเนินการตรวจค้นและจับกุมร้านจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้า และสามารถเข้าดำเนินการจับกุมได้จำนวน สอง ร้าน พร้อมชุดอุปกรณ์ที่จำหน่ายจำนวน ห้าพัน ชิ้น รวมมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท
บอกกูได้ ไหน ผมไม่ต้องส่งกำลังไปคุมไว้ก่อนเพราะมันมีสองร้านอีกร้านหนึ่งปิดประตูแล้ว อีกร้านหนึ่งกำลังกำลังจะปิดอีกแล้วมันจะไม่ทันนะ ไม่ใช่ฮะอันนี้ผมแจ้งนะครับ ผมเนี่ยแจ้งเพิ่มเติมเลย
เจ้าที่เจ้าที่
ใช่
ไปไปไปร้านตรงนั้น
ครับต้องไปเลยเดี๋ยวผมตามไปเอง
เพราะว่าผมมีมีกำลัง
อ่าผมตามไปเลยครับไม่ต้องคุมไว้ก่อน
เดี๋ยวเรา
อ่าตามผมมาเลยครับมา
ครับสำหรับวันนี้นะครับการปฏิบัติภารกิจนะครับเนื่องจากได้รับข้อร้องเรียนนะครับจากพี่น้องประชาชนนะครับผ่านสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับว่ามีการลักลอบนะครับจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าในพื้นที่อำเภอเมือง ชัยภูมินะครับจังหวัดชัยภูมินะครับโดย ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมินะครับได้มอบหมายชุดการพิเศษฝ่ายปกครองนะครับศูนย์ดำรงธรรมนะครับ ภูธรจังหวัดชัยภูมินะครับชุดการพิเศษอำเภอ เมืองชัยภูมินะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเข้าตรวจสอบนะครับใน ร้านค้านะครับจำนวนสองร้านนะครับพบนะครับมีการจำหน่ายนะครับบุหรี่ไฟฟ้าน้ำยาเติมบุหรี่ไฟฟ้านะครับซึ่งตามข้อกฎหมายนะครับจะมีความผิดนะครับในการนำเข้าซึ่งบุหรี่ไฟฟ้านะครับตามกฎหมายศุลกากรนะครับแล้วก็ การจำหน่ายนะครับตามพระราชบัญญัตินะครับคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับซึ่ง ทั้งสองร้านนะครับให้การยอมรับนะครับจึงได้นำตัวนะครับส่งนะครับพนักงานสอบสวนนะครับสถานีตำรวจภูธร เมืองชัยภูมินะครับนี้นะครับคือร้าน แทททูนะครับก็มีน้ำยาจำนวนสี่สิบสองนะครับมีพอร์ต หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับรวมนะครับก็ หนึ่ง พันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะครับอ่านี่ร้านแทททูนะครับมูลค่าก็รวมแล้วประมาณ หนึ่งล้านบาท
คำหอมชุมชน ศูนย์สอง ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน